ฝรั่ง อ่ะ สตอมอ่ะ ขนมปังไม่กิน ไม่อีแพะมันก็ไปนั่งที่อื่นได้ปะมันนั่งกินเลยตรงนี้เลยอีแพะมันนะ เอา ดูนั่ง นั่งอ้วนเดี๋ยวดูเอะอะไรจะเอาอะไร อุ้ยทำไมขี้ตาเยอะจังลูกเจ็บตาเปล่าแม่เช็ดให้ เจ็บตาปะลูกเนี่ยฮะ เจ็บตาไหม เอาอะไรเอาไหน เอาเนี่ยอันนี้แม่กินขนมปังแล้วเนาะมีกาแฟได้บอก โอวัลตินให้โอวัลตินมีบอกเอาเอามากินหนูไม่ไม่กิน เอาเจ้านี้จะมากินโอ้พิสตอมอันอีแม่อีแม่ เบิ้งแน่หยิบขนมปังให้ค่อยแน่เอาเอา เสียบเนาะ มึงต้องทากินขนมปังทาปลาแดก มีบ่ล่ะ บักเสียมีบ่ ปลาแดกอ่ะ ทานแล้วมันแซ่บเด้อ อืม ว่าแดกมึงยังจะกินปลาแดก ไอ้ฝรั่ง มึงเห็นไหมเนี่ยวันนี้วันอะไรมึงรู้ไหมวันนี้วัน เสาร์สีม่วงพรุ่งนี้วันฟ้า แม่ โอ้ย เอาอีแม่บัก บักอาจารย์นั่งตรงเก้าอี้ค่อยแล้วค่อยจะ ค่อยจะขึ้นได้จังได้อ่ะเอาเดี๋ยวแม่หยิบเก้าอี้อ่ะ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 มา นั่งโอ้เนาะ โอ้ยอย่างนั้น อายะ อะเป็นอะไรอ่ะอายะทำไมมังหูเอียงเอียงอ่ะวะวะว่าขังหัวแม่ขังหูมังแปลกแปลกอะจำปีว่ามังแหล่ล้วงล้วงอ่ะไหนดูจำปีลงตรงไหนไปดูดูก่อนจำปีมันลงตรงไหนว่าเนี่ยเนี่ยจำปีมังล้วงล้วงอ่ะว่าก็แปลกแปลกนะมังก็เลยยังไม่คุ้งอ่ะ โอ้ยจำปีล้วงล้วงดูดูอาค่ายดูอ่ะอึ๊บ อายะตายอายะตายอึ๊บอายะตาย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 ว้าแม่จำปีมังลงลงอะมัง ที่ปกติอะกลัวจำปีให้อะมังไม่มีอะไรบังเลยแม่โอ้โหโอ้โหตายแล้วตายแล้วตายแล้วอุ้ย ตายแล้วอืม ฉันมีชื่อว่าฮิโนกิ ลอยมาจากฝั่งที่ญี่ปุ่นเอเชีย เวียนว่ายมากับน้ำเสีย ร่างกายอ่อนเพลียยังบ่เห็นทะเล อีอีแพะมึงนั่นเหรอชื่อ ฮิโนกิถ้ามึงชื่อฮิโนกิกูฮิโนโกะ นามสกุล ลูกกระโปะ